ปึ๊บเรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อย เดี๋ยวผมมาพอกันครับในช่องคนเลาะป่าครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่หรือว่าต่อนกเขาเนาะครับเนาะ ครับ เมื่อนี้ครับกับทีมงานครับกับไอ้กับไส้ครับจานต้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับจานโกครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเมื่อนี้ครับมาต่อนกเขาครับเมื่อนี้ครับ ครับไม้นี่ครับก็จะเป็นไม้ไอ้ ไม้ปลาดูเนาะครับเนาะ เป็นปลาดู ครับ เมื่อนี้ครับกับทีมงานครับโอ้นกเอานกมาหลายครับเมื่อนี้ครับนี่ กับทีมงานครับ ผู้ละสองตัวสามตัวครับเมื่อนี้ทั้งนกเขาใหญ่ทั้งนกเขาชวา มาเมื่อนี้
ได้ม่วนเด้อมื้อนี้ ปลาแตกแน่มื้อนี้
กะว่าเอาให้ได้เมื่อนี้ <laughs> ครับนกกับพอมีอยู่ครับไม้นี่อาจารย์ต้นว่า มีหลิ่วตันเนาะครับเนาะ เป็นไม้ปลาดู ปลาใหม่ครับ ก็กันเช้าๆครับเมื่อนี้ครับประมาณ6 โมงกว่า6 โมงเช้าครับ
ตัวได้ยินไหม
กำลัง
เอาผ้าขาวม้าไปผมหน่อย
ไล่นกเขาพะเนียดเนาะครับเนาะ อันนี้ก็แซมมาจากบ้านจานต้นเอาตัวใดมาเมื่อนี้
โอ้ย หลิ่วตันแล้ว
หลิ่วตันครับหลิ่วตัน หลิ่วตัน อะไร จานโก ตัวใดมาเมื่อนี้
สามกูครับวันนี้
โอ้จานโกสามกุกครับเมื่อนี้ครับ ทีมงาน
มื้อนี้ปลาแตกเลยล่ะปีมื้อนี้บ่แม่นหยังดอกย่างเมื่อย
<laughs>
ย่างปลาลาบเลยมื้อนี้
เอาครับ รอติดตามครับว่าไปสิได้กำขาก่อนครับ ครับ ขออนุญาตไปหา พื้นที่ใส่นกก่อนนะครับเนาะโอ้นกขันตอนนี้ก็ได้ใส่แล้วนะครับเนาะ ครับ ครับ นี่ครับเป็นนี้ครับ นกมาครับ ปึ๊บ อุ้ย อุ้ย เอา พี่น้องเอาพี่น้องรุ่นครับพี่น้อง พี่น้อง อึ๊บเอา เอา เอา นิดเดียว เอาเอาเอาเบึนไปแล้วเอา ไก่กันเลยครับพี่น้อง เอา ปึ๊บเรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวโอ้มันได้เศร้ามันได้เศร้าครับมื้อนี้ เอาเดี๋ยวผมเอานกลงกันครับ เอานกลงโตไม้เบิ้งเนาะครับเนาะ มานะครับพี่น้องมื้อนี้ มาแล้วมาแล้วจัดแล้วครับ เจ้าพยัคฆ์ครับ จัดแล้วครับ มันครับมื้อนี้มัน อยากแต่เศร้าเลยครับ เอาครับเดี๋ยวจังไหนจัง ติดตามผลงานต่อไปเนาะครับเนาะมื้อนี้อีกยาวไกลครับค่อยเป็นใจวันนี้ครับมื้อนี้ครับ อากาศครึ้มครับ เดี๋ยวผมติดตามมึงเสียงน้อยนี่ก่อน นกกระจานโกติดนกไอ้ พวกดกครับเมื่อกี้นี่ครับ นกปลาก็เหยียบแล้วครับ นกกระจานโก นกอันนั้นเขาก้อนครับ นกกระโดกคือครับ นี่ครับ เสียงใหม่ครับเสียงใหม่ เสียงใหม่ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว มาแล้ว นี่ครับตัวนี้ครับ นกผมใส่ตัวนั้นครับ ขออนุญาตบอกไว้เด้อ โอ้ยบินออกครับพี่น้อง เห็นผมว่าวะ เอาครับ หลังจาก ที่พักเบรกไปครับกินข้าวเที่ยงครับที่นี่ ข้าวเที่ยงคือข้าวเช้าหรอวะ
ข้าวเช้าข้าวเที่ยง
เจอนะ มาครับกินข้าวด้วยกันครับ เมนู ปิ้งหมูปิ้งไก่ ยัง แต้มเดียวอยู่ครับ เมื่อนี้ อาจารย์โกก็ได้แต้มหนึ่งครับ <laughs> เดียวตัด <laughs> โอ้ยอาจารย์ต้นเป็นไงอาจารย์ต้นอ่ะ
เอ้า
ยังเหี่ยวอยู่ครับ เดี๋ยวรอสรุป หมดแรงเนาะครับเนาะ
ย่าง ย่างจน
ครับ เกี่ยวมาท่านจบครับ
อันเงี้ยหำหน่อยปอกๆท่านแรกตัวอยู่
ป้าจนเปลี่ยนเมื่อแล้วอาจารย์ต้นยางครับ นี่ต้องห้อยยางครับ ตามใส่นกนะครับเนาะมาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ ครับหลังจากกินข้าวเสร็จเนาะครับพักผ่อนไปครับ อาจารย์ต้นมันก็ได้ ใส่ นกกลุ่มถิ่มไว้เนาะครับเนาะ สิมายามนะครับมองว่าจะถือบ่
ยังมันดิ้นตับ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 อยู่นี่ล่ะ คิดว่าบ่ยั่งนะ
ว่าบ่เหลือว่าซั่นครับ เอาสิมานบ่ จะได้กำขาบ่อ๋อ
ดิ้นยอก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 ดีหลี
โอ้ยปุ่นบินไปแล้วครับตัวหนึง โอ้ย บินไปตัวหนึงไง เออโอ้ยถือครับ ถือตัวหนึง มันครับมัน
ตัวเมียตัวนี้
มันครับเมื่อนี้ครับ จานต้นครับ ได้กำขาแล้วครับเมื่อนี้เอา โอ้มันบินออกไปนี่ครับตัวหนึ่ง อันนี้ เอาครับรอเบิ่งนกเขาที่นี่ครับ เดี๋ยวอยู่นี่กำลังบ่ายโมงครับ โอเค กำลังบ่ายโมงกำลังสิ ออกหา ต่อนกครับพักก่อนครับมันแดด
ปานยกมาคือทรงหนักๆเออ
สวัสดีตอนบ่ายครับผม ครับ บอกกันนะครับ ตอนนี้กำลังบ่ายสามครับ บ่าย 3 โมงครับ หลังจากที่พักกินข้าวแล้วนะครับนะ พักนกพักยังไงครับ เริ่ม ได้เวลาแล้วครับ ทีมงาน
เที่ยงกับบัดบ่เที่ยงแล้วแต่ของบ่ทันได้ออกกับเขาอยู่เนาะ
กำลัง เอานกใส่ ปัญญาเนาะครับเนาะ
ปลาบ่มี
โอ้ไปใส่นกครับพี่น้องที่นี่ครับ รอบบ่ายครับ ตอนบ่ายครับ มาครับจานโกครับ รอบนี้ครับ ส่วนจานต้น ไปทั้งหลังมันครับ ไม้เก่าไม้เดิมครับแก้มือ รอบเช้าบ่เหยียบ ซ่อมเมืองรอบบ่ายครับว่าจะเป็นยังไง สามกุกสอง สามกุกไปโกยทำงานมาครับจานโกย โอ้แล้วหลายขนาด <laughs> เอาครับรอติดตามนะครับเด้อครับรอบบ่ายครับ คอนบ่ายครับคอนบ่าย สำหรับคลิปนี้ครับหมานครับหมานทุกคนครับมื้อนี้ครับหมานได้เหือได้ออกกำลังกายครับมื้อนี้ครับบ่ได้นกว่าเป็นหยังครับก็ถือว่ามาออกกำลังกายเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ครับยังอยู่ แต้มเดียวคือเก่าครับ
หามเปียกเบิด
ครับย่างกันทำเปียกครับ <laughs> จัดโกก็ได้แต้มนึงครับ นกไอ้ นกเขายังวุ่นสีเขียวครับ <laughs> นกเขาเขียวครับ นกกระโดดครับ เอาครับ คลิปนี้ครับก็ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะครับ เดี๋ยว คลิปทริปหน้าครับสิจัดไหมครับสำหรับมื้อนี้ครับก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับก็ ผมมาสามคนครับ อาจารย์โก อาจารย์ต้นครับก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ